โอเคนี่ กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น พี บี นะครับแล้วก็จะมาโปรนะครับแล้วก็นะครับ ไอ ดี หลักก็ add มาทางนี้ได้นะครับ เนี่ยครับค้นหานะครับจะเป็นรูปคนนี้นะครับซึ่ง ผมเองนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้ ไอ ดี โปรนะครับ เป็น ไอ ดี โปรนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้ส่งมาให้นะครับใครที่รู้แล้วก็ชื่อ Max ที วี Gamer นะครับแล้วก็นะครับ อาจจะสิบนาทีเองนะ เดี๋ยวจะตัดไปเลยนะนะครับ โอเคนะมาแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีเป้ากลางจอปิดควันแอมปิดหมอกปิดแสงมองมองทะลุใส มองทะลุสี อมตะนี้ไม่ไม่ต้องเปิดนะฝั่งตรงข้ามเราอะ ฝั่งตรงข้ามเขาเขาจะมองเราไม่เห็นนะ แล้วก็นะผมแนะนำแบบให้เอาเปิดอันนี้เดี๋ยวผมพาไปเล่นห้อง วางดันระเบิดห้องสองดีกว่านะครับ แล้วจะเป็นมันนานอย่างนี้เนี่ยโอเคมา เซิร์ฟที่ผมแนะนำมาให้เล่นนะครับเซิร์ฟสามนะครับ จากนั้นนะครับเข้าเซิร์ฟยี่สิบสาม นะครับ หาห้องวางระเบิดแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้าแล้วนะครับกด เริ่มเกม จากนั้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมไม่โรโรโรได้ยินไหมเนี่ย โอเคนะครับเราใช้ปืน แล้วแป๊บโอเคหนึ่งหนึ่งโจนะครับ เปิดเป้ากลางจอเห็นไหมครับมันจะมีเป้ากลางจอ แล้วก็ปิดควันแอนปิดหมอก นะครับทำงี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาวุธทันทีนะครับ เอฟ สอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็อาวุธเร็ว นี่ก็ เอาแค่นี้นะครับ แค่นี้ครับเอ้ยเออลืมแป๊บนึง ลืมยิงทะลุไอ้ห่า แป๊บแป๊บเออนี่ นะครับเราเห็นแล้วครับเรายิงไหมครับ เรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ บางครั้งแม่งก็ยิงไม่โดนไอ้ห่าเอ้ย อ้าว อันนี้คือหลุดนะครับ ก็อย่าไปใช้มันครับพวกยิงทะลุนะครับ ก็นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็นะครับเดี๋ยวเว็บโปรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปหน้าเนาะตอนนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ